สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กันยายนนะครับผม ว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเอง ไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกของชาวราศีธนูหลายท่านว่าเหมือนกับสิ่งดีๆที่เราทำลงไป ความรักคุณค่า สิ่งดีที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ย มันเหมือนกับเด็กถือเหรียญเข้ามานั่นเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าชาวราศีธนูหรือคุณธนูหลายท่านเนี่ย มักจะเหมือนกับเราทำสิ่งดีให้คนที่เรารัก เรามักจะทำสิ่งดีๆให้คนที่เรารัก เรามักจะมอบสิ่งดีให้คนที่เรารักเสมอแม้ว่าสุดท้ายเราจะเหมือนกับตัวเปล่าเล่าเปลือย ไม่มีรองเท้าไม่เหลืออะไรใส่ชุดก็ขาด เหมือนกับให้ไปจนเหมือนกับไม่เหลืออะไรก็ตาม แม้ว่าสุดท้ายคุณจะเจ็บปวด หรือสุดท้ายคุณจะไม่ได้อะไรตอบแทน แต่คุณก็เหมือนกับเด็กถือเหรียญน่ะ เด็กถือเหรียญหมายความว่าเหมือนคนคนหนึ่งที่หวังดีเสมอ เหมือนคนคนหนึ่งที่เหมือนกับได้ทำสิ่งดีๆให้ใครสักคนหนึ่งที่เรารัก ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน ครั้งหนึ่งเราเคยมีสิ่งดีๆที่เราให้แก่กันเนี่ย ก็พอแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กถือเหรียญหมายถึงว่าคุณค่าความรักมันยังคงอยู่ มันยังเหมือนกับสิ่งดีๆที่ชาวราศีธนูทำให้คนที่เรารักไป หรือความว่ารักที่คุณให้เขาไปเนี่ย อะไรที่คุณเคยทำก็ตาม มันเหมือนกับมันอยู่ในหัวใจ มันอยู่ในหัวใจ มันอยู่ในความรู้สึก มันอยู่ในสิ่งดีๆที่เรามอบให้เขาไปแล้วอะ เขาจะรับรู้หรือเขาไม่ต้องการมัน หรือเขาจะไม่ต้องการมัน หรือเขาจะให้อะไรกลับคืนมาเนี่ย มันก็แล้วแต่เธอ นั่นเอง แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า King of Swords หรือพระราชาถือดาบ จะเห็นภาพของผู้ชายคนนึงนะครับผมเขาถือดาบไว้ในมือ แล้วเหมือนกับมีโล่ตกอยู่ แล้วสภาพเขาเหมือนกับผ่านผ่านผ่านการรบผ่านสงครามสภาพสะบักสะบอมมา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งดีๆที่เราชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยมอบให้กับคนที่คุณรักเนี่ย เราคงเคยต่อสู้เพื่อเขาไปแล้ว เราเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาไปแล้ว แต่สุดท้ายเรากลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับเจ็บ ทำจนเหนื่อย ทำจนหมดแรง ทำจนเหมือนกับต่อสู้ไปแล้ว สู้ไปแล้ว ทำไปแล้วอะแต่สุดท้ายเรากลายเป็นคนที่เหมือนกับถือดาบไว้ในมือ กลายเป็นคนที่เหมือนกับถูกทำร้ายก็มี กลายเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะเป็นคนที่ทำผิดนะครับ ทำไม่ดีกับคนที่เรารัก เขากลายเป็นเหมือนกับมองว่าคุณเป็นสร้างปัญหากับเขานะครับ ทั้งที่เราหวังดี ทั้งที่เราเคยทำดีกับเขา ทั้งที่เขาเคยบอกว่ารักเรา ทั้งทั้งที่เขาเคยบอกว่าเราทำดีกับเขา เราเป็นคนที่ดีกับเขามาตลอด แต่วันนี้คิงถือดาบ พอเราเข้าไปต่อสู้ เราเข้าไปพยายามแก้ปัญหา เราเข้าไปพยายามทำดีกับเขาต่อเนี่ย เขากลับกลายเป็นเหมือนกับเรากลายเป็นคิงถือดาบ กลับกลายมองว่าเราไม่ดีอย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ กลับกลายเป็นเหมือนกับเราเป็นคนไม่ดีในสายตาของเขา แต่เด็กถือเหรียญกับคิงถือดาบทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ มาบอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณก็อยากจะบอกคนที่คุณรักแหละ ต่อให้เราจะร้ายยังไงก็ตาม ต่อให้เราจะไม่ดีในสายตาเขาอย่างก็ตาม แต่เหมือนกับคนไม่ดีคนนี้ก็เหมือนกับเอาหัวใจให้เขาแล้วนะ ก็เหมือนกับถึงร้ายก็รัก ถึงไม่ดีก็รัก ก็เหมือนกับเจ้าชายคนหนึ่งทศกัณฐ์ที่เอาหัวใจเนี่ยให้กับนางสีดา ฝากหัวใจไว้กับนางสีดา แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งดีๆที่เขาทำสิ่งดีๆที่เขาเคยรักเนี่ย นะครับกลับกลายเป็นคิงถือดาบกลับกลายเป็นเหมือนกับเขามองว่าเราไม่ดีกลับกลายเป็นเหมือนกับเขามองว่าเราเป็นยักษ์เขามองว่า เราเป็นมารเขามองว่าเราเป็นเหมือนคนที่ไม่ดีในสายตาเขาอะทั้งที่เมื่อก่อนเขาเคยรักเราในสิ่งที่เราเป็นเขาเคยรักในสิ่งที่เราทำให้กับเขา เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Page of Wands หรือว่าเด็กถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณก็คงอยากจะบอกเขาแหละว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจำได้หรือเปล่าเราเคยรักกันเพราะอะไร เราเคยรักกันเราเคยชอบกันในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เราเป็นแต่วันนี้เขากลับกลายเป็นเหมือนกับมองว่าเราเป็นสิ่งของ เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ถือไม้เท้าเห็นไหมครับ ดอกกุหลาบที่เขาเคยให้เราเนี่ยวันนี้เขามองว่าเราเป็นรูปปั้นมองเราเป็นก้อนหินมองผ่านเราไปอะไปให้กับคนอื่นไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าหรือเหมือนกับเดินผ่านเราไปหรือเหมือนกับอาจจะใช้อารมณ์หรือไม่ต้องการเรา เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าไปนี่ว่ากับเด็กถือเหรียญ คิงถือดาบ ทั้งหมดทั้งมวลชาวราศีธนูท่านเนี่ยไพ่สามใบนี้บอกว่าสิ่งดีๆที่ชาวราศีธนูทำให้สิ่งดีๆที่เราเคยมอบให้ความรักสิ่งดีที่เราเคยมีให้แก่กันเนี่ยคุณจำมันได้หรือเปล่าแต่วันนี้เขากลับกลายเป็นคนที่เปลี่ยนอะหัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมที่เหมือนกับมองผ่านเราไปมองไม่เห็นคุณค่าเราอีก ทั้งที่เขามองเห็นตัวตนของเราว่าเราก็ยังอยู่ที่เดิมทั้งที่เขาก็มองเห็นว่าครั้งหนึ่งเขาเคยชอบในสิ่งที่เราเป็นเคยรักเราในสิ่งที่เราเป็น แต่วันนี้เขากลับกลายเป็นเหมือนกับคิงถือดาบกลายเป็นมองว่าเราเฉยชาเคยมองมาไปมองเราเหมือนกับทำอะไรกับเราก็ได้มองว่าเราเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ทั้งที่เราเป็นเหมือนกับคนที่เอาหัวใจให้เขาหมดแล้วอะให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่า The Magician เข้ามา The Magician ใบนี้บอกว่าคนคนหนึ่งที่เหมือนกับพยายามเสกสิ่งต่างๆออกมานะครับแล้วก็เหมือนกับสุดท้ายกลายเป็นเหมือนกับเสกดาบออกมาจากหมวกซะอย่างนั้นน่ะเหมือนนักมายากลกำลังเสกสิ่งดีๆเสกกระต่ายเสกเหรียญเสกถ้วยออกมาเนี่ยจากหมวกใบนี้ แต่สุดท้ายเขาเพิ่งรู้ตัวว่าทุกอย่างที่เขาทำลงไปเนี่ยกลับได้ความเจ็บปวด ไพ่ใบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับชาวราศีธนูหลายท่านที่คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักพยายามมอบความสุข พยายามเติมเต็มเขา นะครับอะไรที่เขาขาดเราพยายามให้เขาอะไรที่เขาอยากได้เราก็พยายามให้เขาหลายๆท่านอาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองหรือพยายามมีความสุขพยายามแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัว แต่สุดท้ายที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลับได้ดาบออกมาจากหมวกอะกลับได้ความเจ็บปวดเป็นความตอบแทนหรืออาจจะถูกทำร้ายถูกทิ้งหรืออาจจะเหมือนกับเขาหาว่าคุณเนี่ยไปทำไม่ดีกับเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาครับผมบอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณคงพยายามทำเพื่อคนที่คุณรักพยายามทำสิ่งดีๆให้คนที่คุณรักแต่ไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจเราผิดหรือเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่ดีในสายตาของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า Magician King ถือดาบเด็กถือเหรียญน่ะ คุณคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเราเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าเรากลับมาเป็นสิ่งดีๆเรากลับมาเชื่อใจเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าทั้งที่เราเคยเนี่ยเคยรักกันมาก่อนเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเคยทำเต็มที่ต่อกันมาก่อนแต่วันนี้เขากลับกลายเป็นเหมือนกับหกดาบ The Six of Swords ไพ่หกดาบใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าหมายตอนนี้จับมือกันหรือมองหน้ากันเนี่ยเขายังไม่อยากจะมองหรือไม่อยากจะคุยกับเราเลย หรือเหมือนกับไม่อยากจะนั่งอยู่เคียงข้างเราอีกแล้วอะ เพราะฉะนั้นหกดาบใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าเหมือนคุณเนี่ยฝากหัวใจไว้กับเขาอยากจะนั่งอยู่เคียงข้างเขาอยากจะจับมือเขาไว้นะไม่ให้เขาไปจากเราอะ แต่สุดท้ายเด็กถือไม้เท้าครับ คิงถือดาบ ในเมื่อเขามองว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับคนไม่ดี คนที่เลว คนที่อาจจะทำร้ายเขาทำปัญหากับเขาก็ตาม จนเขาเดินหนีคุณไปอ่ะ แต่ไพ่นี้บอกว่าต่อให้เราจะเลวยังไงก็ตาม ต่อให้ชาวราศีธนูจะร้ายยังไงก็ตาม หรือเป็นคนไม่ดียังไงก็ตาม แต่คุณก็ยังคงเหมือนกับเป็นคนเลวที่รักเธอ เป็นคนร้ายที่รักเธอ เป็นทศกัณฐ์ที่เหมือนกับรักนางสีดาคนเดียวอะ แม้ว่าสุดท้ายจะต้องถูกทิ้ง แม้ว่าสุดท้ายจะถูกทำร้าย หรือถูกทำให้เจ็บปวด หรือถูกทำให้เสียใจก็ตาม นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ไพ่ขึ้นมาว่าห้าดาบ หรือ Five of Swords เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือดอกกุหลาบไว้ในมือเห็นไหมครับ แล้วเหมือนกับเอาดอกกุหลาบเนี่ยไปโยนทิ้งลงแม่น้ำ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับดอกกุหลาบที่ชาวราศีธนูท่านเนี่ยมอบให้กับเขา เหรียญ เหรียญเงินเหรียญทองที่เรามอบให้กับเขาไป นะครับ วันนี้คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยจะถือดอกไม้ที่คุณเคยให้ อาจจะเห็นคุณค่าว่าคุณยังรักเขาอยู่ เห็นสิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง แต่วันนี้ไพ่ห้าดาบ คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเหมือนกับทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลย เขากลับกลายเป็นเหมือนกับถือดาบไว้ในมือเห็นไหมครับ ถือดอกกุหลาบไว้ในมือ แล้วเหมือนกับเอาไปโยนทิ้งลงแม่น้ำซะอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเจอคนรักของคุณตอนนี้เขาทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกัน ทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกัน ทำเหมือนกับคนที่เหมือนกับโยนทิ้งความรัก โยนทิ้งความรู้สึกดีๆ ที่เรามอบไปกับเขาเนี่ยไปง่ายๆ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าสิ่งดีๆที่เราทำไปเนี่ย สิ่งดีที่เรามอบให้เขาไปเนี่ย เรามอบให้ด้วยหัวใจนะ เรามอบให้เราหวังดีเสมอนะ ถึงเขาจะไม่รักเรา ถึงเขาจะไม่ ถึงเขาจะทำร้ายเรา ถึงเขาจะมองว่าเราไม่ดี แต่ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ หวังดีกับเขาเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่ห้าดาบ วันนี้เขาอาจจะไม่ต้องการมัน วันนี้เขาอาจจะทิ้งขว้างมัน วันนี้เขาอาจจะทิ้งความรักของชาวราศีธนูไป แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Chariot นะครับ The Chariot หมายความว่ายังไง หมายความว่าสักวันหนึ่งเนี่ย คนรักของชาวราศีธนูเนี่ย เขาจะนึกได้เสมอเลยว่าคุณเนี่ยคือคนที่ขี่ม้า นะครับ ครับ เขาจะมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี่ม้า หมายความว่ายังไง หมายความว่าคนคนหนึ่งที่เคยขี่เดินทางร่วมกัน คนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือ เคยพาเขามาถึงจุดจุดนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ The Chariot ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าไพ่ห้าดาบ เด็กถือเหรียญ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้คือการที่ชาวราศีธนูเนี่ย ผมขอบอกเลยว่าสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขาไปเนี่ย วันนี้เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณ วันนี้เขาจะโยนความรัก โยนเสี้ยวหัวใจ โยนหัวใจคุณทิ้งลงไปแม่น้ำ หรือทำร้ายหัวใจคุณ หรือคุณฝากหัวใจให้เขาไปแล้วเขาเหมือนกับทำร้ายมัน หรือไม่เห็นคุณค่ามัน หรือเขาเดินจากคุณไป นะครับ หรือเขาไม่ต้องการคุณ หรือเขาเลิกลาคุณไป แต่ไพ่ The Chariot บอกว่าวันใดกันหนึ่งก็ตาม เขาจะต้องกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพราะคุณเนี่ยแหละ คือคนที่เหมือนกับขี่ม้า พาเขาไปเจอที่สิ่งที่ดีที่สุด พาเขาไปเจอสิ่งที่ดีๆ พาเขาไปเจอความสุข พาเขาไปเจอบนเส้นทางของเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่หกดาบ วันนี้ชาวราศีธนูท่านคิงถือดาบกับหกดาบ วันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เจ็บปวด วันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่สะบักสะบอมเสียใจ นั่งเจ็บปวดนั่งเสียใจนั่งร้องไห้นะครับ หรือกำลังเจ็บปวดหรือกำลังร้องไห้อยู่ หรือถูกทิ้งนะครับ ทั้งที่พยายามทำเพื่อเขานะครับ ทั้งที่พยายามทำเพื่อเขา ทั้งที่พยายามเหมือนกับต่อสู้เพื่อเขา แล้วเขาอาจจะทำร้ายเรา หรือเขาจะเหมือนกับคุณทิ้งความเจ็บปวดไปกับคุณ แต่ไพ่ใบนี้ว่า The Chariot เด็กถือเหรียญห้าดาบ วันใดวันหนึ่งเขาต้องรู้แน่นอนเลยว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ย คุณนั่นแหละ เป็นคนที่เดินมาส่งเขา วันใดวันหนึ่งเขาต้องรู้แน่นอนเลยว่า คุณคือคนที่หวังดีกับเขามาตลอด คนที่ทำให้เขามาถึงจุดเนี้ยทำให้เขาไปเจอคนที่เขาต้องการ ไปเจอคนที่เขารัก เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจร้องไห้ คุณอาจจะเดินทางมาเดินมาส่งเขาด้วยน้ำตา เดินมาส่งเขาด้วยความเจ็บปวด เดินมาส่งเขาด้วยความเสียใจ แต่วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่ทำสิ่งดีๆกับเขา ที่เป็นคนเหมือนกับทำให้เขามาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะฉะนั้น The Chariot บอกว่าถ้าเขาไปรอดนะครับ เขาคิดว่าเขาเจอคนที่ดีกว่าคุณ เขาคิดว่าเขาไปรอด เขาถึงไปจากคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปไม่รอด The Chariot บอกว่าไพ่ The Strength แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนรักของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ย เขาทิ้งความเจ็บปวดเขาเดินทำร้ายคุณไป แล้วเขาไปจากคุณเนี่ย ถ้าเกิดเขาไปกับคุณด้วยอะไรก็ตามแล้วเขาไปไม่รอดเนี่ย ไพ่ The Strength ใบนี้กับเด็กถือเหรียญบอกว่าเขาจะกลับมานึกถึงรูปถ่าย กลับมาดึงรูปปั้นรูปนี้กลับคืนมา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะเย็นชากับเขา ชาวราศีธนูหลายท่านคุณอาจจะเย็นชาเฉยชากับเขาเหมือนกับเด็กถือไม้เท้าคิงถือดาบ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราไม่ต้องการกลับไปเจ็บปวดอีกแล้ว เราอาจจะทำใจได้แล้ว เราอาจจะไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดไม่อยากกลับไปเสียใจ เพราะเราเคยเสียใจ เคยต่อสู้เพื่อเขา เคยทำสิ่งดีกับเขาไปแล้ว ให้เขาไปจนเหมือนกับทำดีที่สุดแล้วอ่ะ ให้ไปจนเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราทำดีจนหมดแล้วอ่ะ ให้เขาไปหมดแล้วอย่างเงี้ย ให้ไปหมดหัวใจแล้วประมาณนั้นจนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ จนเหมือนกับเราเหมือนกับตัดสินใจว่าเราไม่ต้องการกลับไปเจ็บอีกต่อไปแล้ว เราต่อสู้พอแล้ว กับความรักครั้งนี้จนหมดแรงแล้วอ่ะ เขาจะกลับมาเหมือนกับเด็กถือเหรียญกับ The Strength นะเห็นไหมครับ เขากลับกลายเป็นคนที่พยายามดึงรูปปั้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาจะต้องการคุณหรือกลับมาหาคุณเนี่ย ก็ต่อเมื่อคุณหายไป ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มรู้สึกเฉยชา เริ่มรู้สึกเย็นชา เริ่มรู้สึกอยู่ได้แล้ว หรือเขามีปัญหา หรือเขาไปไม่รอดเนี่ยแหละ เขาถึงกลับมาหาคุณนั่นเอง ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment ในตำแหน่งที่เก้า นี่คือการทำนายดวงชะตาในอนาคตว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ย ผมขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดคนรักคุณเนี่ยที่เลิกลากันไปไม่เกินหกเดือน ขอทำนายแบบนี้นะหกดาบ ถ้าเกิดเลิกไปไม่เกินหกเดือนจะมีการกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อ กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้าเกิดเลิกไปเกินหกเดือนเนี่ย ผมขอทำนายเลยว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยหกดาบกับ The Judgment คุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจมากมากมายเลย คุณอาจจะร้องไห้มานานแล้ว คุณอาจจะหมดแรงมานานแล้ว จนกลายเป็นเหมือนกับไพ่ The Judgment เนี่ย ผมขอทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกไปเกินหกเดือน ขอทำนายชาวราศีธนูท่านว่าคุณจะหลุดพ้นครับ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่กันยายนสิงหาหรือหกเดือน ครบหกเดือนเมื่อไหร่คุณก็จะหลุดพ้นจากความรักที่มันเคยเจ็บ เคยทำร้ายคุณ คนที่เขาเย็นชา คนที่เขาไม่เห็นคุณค่า คนที่เขาเห็นว่าคุณเป็นสิ่งของ ทั้งที่คุณรักเขาทำดีกับเขามาตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมขอทำนายว่าคุณจะหลุดพ้นจากมัน อะไรที่มันทำร้ายคุณ อะไรที่มันทำให้คุณเจ็บ อะไรที่มันทำให้คุณเสียใจเนี่ย คุณจะหลุดพ้นจากมันแล้วคุณจะกลายเป็น The Strength เข้ามา แล้วก็ The Chariot อะไรที่มันทำร้ายคุณมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับผมคือไพ่ใบสุดท้าย คือบทสรุปความรักของชาวราศีธนูหลายท่านว่าสามถ้วยหรือว่า Three of Cups ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเหมือนกับเดินออกมาจากความรักครั้งเนี้ยที่คุณหลุดพ้นเนี่ยพอบทสรุปแล้วเนี่ยคุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับเคยหยุดแล้วเคยพยายามตามเขากลับคืนมาแล้วเคยขอร้องเขาไม่ให้เขาไปจากเราอะเราเคยฉุดรั้งเขาไม่ให้เขาไปจากเราเคยพยายามดึงเขากลับคืนมาพยายามขอร้องเคยพยายามบอกเขาแล้วว่าทำไมตอนที่เขาเลือกคนอื่นทำไมตอนที่เขาเดินจากไปเนี่ยทำไมไม่คิดดีๆเพราะฉะนั้นไพ่สามถ้วยไปดีว่าเราเห็นใครสักคนเดินจากเราไปไปเลือกคนอื่นหรือเดินจากเราไปหรือพยายามดึงเขากลับคืนมาแต่เขาไม่กลับ วันนี้ชาวราศีธนูท่านก็เลยทำเหมือนกับ เราขอเป็นฝ่ายเลือกเดินจากไปเช่นกัน เราขอหลุดพ้นจากความรักที่มันแย่ๆแบบนี้เช่นกัน เพราะเราเคยพยายามฉุดรั้งเขาไว้แล้วเราเคยพยายามตามเขากลับมาแล้ว แต่เขามักกลับมาในวันที่เหมือนกับ กลับมาในวันที่เหมือนกับเขาเคยทิ้งเราเคยทำร้ายเราอะกลับมาดึงเรากลับมาต้องการเราในวันที่เขาเหมือนกับเริ่มเหน็ดเหนื่อยเริ่มไม่เหลืออะไร เริ่มไม่เหลือใครถึงกลับมาคิดถึงเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า The Judgment กับสามถ้วยลองคิดดูดีๆแล้วกันว่าคุณอยากจะกลับไปหาเขาอยากจะตามเขากลับคืนมาอีกหรือเปล่าทั้งที่เขาเคยทิ้งคุณนั่นแหละมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเขารู้สึกไงคุณบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาคือไพ่แปดเหรียญ ขอทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขายังเห็นว่าคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่นะ เขายังเห็นในสิ่งดีๆเห็นคุณค่าเห็นความมั่นคงเห็นความรักที่คุณทำให้กับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นภาพของหญิงคนหนึ่งเขากำลังปั้นสิ่งหนึ่งให้กับคนที่เขารัก ทุกๆวันทำสิ่งดีๆทุกๆวันทำสิ่งเดิมๆทุกๆวันเนี่ย เขายังมองว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขายังมองว่าคุณเนี่ยยังเป็นคนที่ยังมั่นคงยังรักเขาอยู่ยังเป็นคนดีคนเดิมยังเป็นคนที่ยังรักเขาเสมอต้นเสมอปลายกับเขาเลย แต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ย ขึ้นมาว่า Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้า คนรักของคุณเนี่ยเขาจะมองว่าคุณอาจจะไปสร้างปัญหาใจร้อนคิดมากหรือทำอะไรไปด้วยอารมณ์แต่เราเนี่ยเหมือนกับคนที่หวังดีกับเขานะ เขาอาจจะมองว่าเราไม่ดีเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นทศกัณฐ์ก็อาจจะมองเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นยักษ์เป็นมารเป็นคนที่ไม่ดีแต่เห็นไหมผมว่าทศกัณฐ์เนี่ยหรือยักษ์เนี่ยก็รักนางสีดาก็รักก็มีหัวใจให้กับเขาเนี่ยแหละ เห็นไหมครับผมว่าเรารักเขาเราหัวใจให้กับเขาอะแต่เขากลับเหมือนกับมองว่าเราเนี่ยไปห้ามเขาทั้งที่เราเจ็บทั้งที่เราเสียใจ ทั้งที่เราร้องไห้แต่เราก็ยังรักเขาอยู่เราก็ยังห่วงใยเขาอยู่เพราะฉะนั้นไพ่เป็นอยู่ว่าเขาจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่ทำผิดหรือเป็นคนที่สร้างปัญหากับเขาแต่ถ้าเกิดเขามองดีๆแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนคนนี้ ชาวราศีธนูเนี่ยแหละ ต่อให้จะเป็นคนไม่ดียังไงก็ตาม เป็นคนที่ร้ายแรงยังไงก็ตาม ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ห่วงใยเขา ยอมเจ็บแทนเขา ยอมเสียใจแทนเขา เพื่อให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ สิ่งที่เขาต้องการน่ะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมาว่า King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขายังรักคุณอยู่นะครับ แต่วันนี้เขาอาจจะไปกอดคนอื่น เขาอาจจะมีคนอื่น แต่วันใดวันหนึ่งก็ตาม ถ้าเกิดเขาไม่มีผู้หญิงคนนี้ไม่มีผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมาบ้านของเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นขอทำนายว่าคิงถือเหรียญ เพราะเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหน เพราะเขารู้ว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยคือบ้าน คือความมั่นคง คือคุณค่าของความรัก เขาถึงคิดว่าเอ้ยเขาไปเลือกคนอื่นก่อนได้นะ เขาจะกลับมาบ้านหลังนี้เมื่อไหร่ก็มาได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมาว่าหนึ่งดาบ หรือ Eight of Swords คือไพ่ใบสุดท้ายว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาถือดาบไว้ในมือเห็นไหมครับ เขาอาจจะแอบซ่อนไว้ ข้างหน้าเขาจะบอกว่ารักคุณ คำพูดเขาจะบอกเขารักคุณ เขาจะบอกเขาคิดถึงคุณ แต่ด้านหลังเขาจะถือดาบแอบซ่อนไว้อยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่แทงข้างหลังคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับคุณรักเขา คุณไว้ใจเขา แต่เขาเหมือนกับแอบซ่อนดาบไปข้างหลังอะ กับหักหลังคุณหรือว่าแทงข้างหลังคุณหรือแอบ แอบทำร้ายคุณด้านหลังอะ แอบทำอะไรลับหลังคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำนายว่าถ้าเขาไม่เจอปัญหา ถ้าเขาไม่เจ็บ ถ้าเขาไม่เสียใจเนี่ย เขาก็ไม่กลับมาหาคุณหรอก แต่เห็นไหมผมว่าเทวดานางฟ้าเนี่ยก็พยายามบอกเขานะ ว่าให้เขาเนี่ยกลับมารักคุณ กลับมาเห็นคุณค่าคุณ กลับมานึกถึงสิ่งดีๆของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกไปเกินหกเดือนถึงหนึ่งปีขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยคงไม่กลับมาแล้ว เพราะเขาอาจจะไปรอด แต่ถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาถูกดาบแทงเหมือนกับที่เราทำ เหมือนกับที่ทำไว้กับเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบใบนี้ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย เขาเจ็บ เขาเสียใจ เขาถึงกลับมา เขาถึงรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน เพราะเขาถูกทำร้ายมาเหมือนกับที่เขาทำให้กับคุณนั่นแหละ หนึ่งดาบ มีปัญหาก็เลยกลับมานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่ออราเคิล แนะนำชาวราศีธนูท่านว่า wake up your moment ไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามตื่นแล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งดีๆรอบๆตัวคุณได้แล้ว ไพ่ใบนี้คือการแนะนำการบอกนะครับ การแนะนำว่าในเดือนกันยายนนี้ขอให้คุณตื่นมาพบความจริง ตื่นมาพบความจริงได้แล้วว่าคนที่เขารักเราเนี่ย เขาจะไม่มีวันทำร้ายเรานะ เขาจะไม่มีวันที่หักหลังเรานะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำร้ายเราเนี่ย เวรกรรมมันจะตามทันเขา เวรกรรมมันจะทำร้ายเขาเอง มันจะทำให้เขาเจ็บเหมือนกับที่เราเจ็บนั่นแหละ แต่วันนี้คุณตื่นมาพบความจริงได้แล้ว ว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้น ว่าสิ่งดีรอบตัวคุณมากมายเลย เขาต้องเห็นคุณค่าคุณอยู่แล้วแหละ และไพ่ใบนี้ว่า wake up ทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาจะได้สติ เขาจะตื่น ก็ต่อเมื่อเขาทำร้ายคุณเสร็จ แล้วเขาไปเจออะไรที่มันเจ็บปวด ไปเจอปัญหา นะครับ เขาจะกลับมาตื่นได้สติ นึกถึงคุณ นึกถึงความทรงจำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณ ภาพความทรงจำ ภาพความรักที่เคยมีให้แก่กันนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ